แม่ ทำอะไรเนี่ย
ทำกระทง
ทำอะไร ทำไปทำอะไร
ขึ้นเสาเอกพรุ่งนี้อะเจ
โอ้ ขึ้นเสาเอก นี่ กินอะไรปะ
กินนะสิ ทำให้กินก็กินนะสิ
เอาแบบเป็นแนวนี้ไหม เฮ้ย งง งง
อะไรให้
แนวญี่ปุ่น ไก่ย่างซอสกินเปล่า
กินทั้งนั้นแหละ กำลังหิว
จัดไป หอมแขก ข่า ไก่เลาะกระดูก บางบางไก่ กระเทียม ไก่ หอมแดง ข่า กระเทียม ซีอิ๊วขาว ซอสหอย พริกไทย น้ำตาล ขยำ หมักไว้ 30 นาที ครบ 30 นาทีแล้วทำการย่าง ต่อไปเอาน้ำซอสที่เราหมักไว้ใส่ลงไป ปิดฝาตุ๋นไป เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาหั่นกันเลยครับผม หรือจะกินดีวะ ไม่รอแม่ยายดีวะ หน้าตาน่ากินซะด้วย
มาแล้ว
นี่ <laughs> ไก่ย่างซอส
นะ หมู มีหมูมีไก่ จะกินเอง
เอาเถอะ เป็นไง
ยังไม่ได้กินเลย
คนอะไร โอ้โห ไก่เยอะแยะ ไปคนหาอะไรก็
ก็มันตักไม่ได้อ่ะ
ไม่อร่อย ส่ายหัว อ๋อ อร่อย โอ้โห
อร่อยมาก ยอดเลย
อาหารญี่ปุ่นนะเนี่ย อาหารญี่ปุ่น
เนื้อไก่ด้วยนะ อาหารญี่ปุ่น